ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก เจ็ดเจ็ดแปด เก้าสามสอง ครับพี่น้องสำหรับเลขล่างออก แปดเก้า ครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานครับผมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่พลาดโอกาสจากงวดที่ผ่านมาครับผมครับมาติดตามมาเบิ่งเอาครับพี่น้องในงวดนี้ครับผมครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับจะพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของปู่ศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับผมเป็นเรื่องถือว่าแปลกครับผมกับบ่าวแหลมครับพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขแนวทางของปู่ครับผมครับ กะ หลุดไปนะครับเนาะครับซึ่งครับผม กะบ่ค่อยเห็นตัวเลขของเพิ่นครับที่มันหลุดเนาะพี่น้องก็เลยรู้สึกแปลกๆครับผมบวกเลขผิดในบูปูนี่ครับผมครับเพราะว่างวดก่อนไปนะที่ มันบ่เข้าครับไปหาเพิ่นอยู่วัดก็เลยถามว่าปู่เลขเป็นหยังคือบ่เข้าเปลี่ยนสูตรบ่น้อ เพิ่นเลยว่าโอ้ย แปดบวกสอง แปดบวกสามเป็นสองเพิ่นว่าโอ้ยอยากว่าบวกจังใดวะเด้ มันฝ่าววะเด้ครับตัวเลขก็เลยผิดงวดนี้ก็เลยบ่ทันได้ไปหาปู่ดอก <laughs> ครับพี่น้องครับกับเลขวิ่งกะหลุดพี่น้องครับบนล่างครับผมครับสำหรับเลขจับคู่ครับผมกะ บนกะหลุดไปนะครับครับล่างนี่กะครับผมหลุดไปครับตัวเลขบ่ถึงครับสำหรับงวดนี้ครับพี่น้องเขามาติดตามเขามาเบิ่งกันครับผมครับกับตัวเลขแนวทางครับผม ของครับผมปู่ศูนย์เจ็ดครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามากันแล้วครับก็อย่าลืมครับผมกดติดตามเอาไว้ครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมของบ่าวแหลมครับผมของก้าวพารวยอยู่แล้วครับก็ขอขอบพระคุณครับผมครับพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผมที่เข้ามาครับผมคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจครับอยู่ตลอดครับผมครับมีกำลังครับในการเฮ็ดงานก็ย้อนพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับผม ครับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของลาวพัฒนาครับในงวดที่จะถึงครับผม วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับผม ครับมื้อนี้ตัวเลขแนวทางครับผมของปู่ศูนย์เจ็ด ครับขออนุญาตครับผม ขีดเส้นก่อนเนาะครับ จะมีเสียงฟ้าฮ้องเป็นระยะระยะเด้อพี่น้อง คันรบกวนก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะเป็นเสียงของธรรมชาติ ครับเสียงไก่ก็บ่ธรรมดาได้ยินเฮาเว้าก็อยากเว้านำเฮา ครับมาเบิ่งครับผมในส่วนของเลขวิ่งของปู่กันก่อนครับผม ครับสำหรับบน บนวิ่งรูด หนึ่งครับผม ล่างวิ่งรูด เก้า ครับมาเบิ่งตัวเลขจับคู่ครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของ เลขบนกันก่อนครับพี่น้อง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองครับผม นี่มาแล้วครับพี่น้องตัวมักเลยครับผม ตัวเด่นๆเลยของพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องครับอย่าลืมเอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งครับผมกับอีกหลายๆสำนักครับผมครับสำหรับครับผมตัวต่อมา สามศูนย์ สามหนึ่ง ขอประทานอภัยครับผม สามสามครับผม คันบ่เขียนผิดก็บ่แม่นบ่าวแหลมเนาะพี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งเอ้ยเลข ล่างครับพี่น้องขอประทานอภัยครับผมสำหรับเลขล่างคู่แรกครับผม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นๆกันครับพี่น้อง ครับสำหรับ บน วิ่งรูดหนึ่งครับพี่น้องครับตัวเด่นๆครับผมที่ติดหนึ่งจะมี สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งครับผม ครับสำหรับ เลขล่างครับพี่น้อง เด่นเก้าครับผมตัวที่ติดเก้าก็จะมี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับ ครับสำหรับตัวรองครับผมเลขบนครับพี่น้อง ครับ ก็จะมี สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สองสอง สามสาม สี่สาม ครับสำหรับเลขล่างครับผมตัวรองก็จะมีแปดสี่ แปดห้า แปดหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับผม ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม เห็นกันแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอครับผมเอาไปไว้เทียบเคียงครับกับอีกหลายๆสำนักครับพี่น้องครับตัวเด่นๆพี่น้องจะเห็นครับผมว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าครับผมตัวเลขจับคู่ครับผมครับขอให้พี่น้องปังๆกันในงวดวันจันทร์ที่จะถึงครับสำหรับครับผม ความห่วงใยครับผม ความปรารถนาดีของบ่าวแหลมครับผม มีให้พี่น้องเกินร้อยครับ ในการที่สิครับผม เอาตัวเลขเอาแนวทางครับผมของแต่ละสำนักครับผมที่โดดเด่นมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนครับผมครับกับตัวเลขแนวทางครับลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมก่อนจากกันครับขอขอบพระคุณครับผมไปยังปู่ศูนย์เจ็ดครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผมครับให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับได้มีโอกาสเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมได้ติดตามครับผมได้ย่นครับผมได้เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับผมลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเด็ดๆของปู่กันครับผมครับก่อนจากกันก็ต้องครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ครับเบิ่งคลิปตั้งแต่แรกๆเลยจนฮอดครับผม วินาทีสุดท้ายนะครับเนาะครับก็ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับขอให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนเจอกันในใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม